จากคลิปนี้นะทุกคนเพื่อนๆก็เอามาลงไว้ในตอตอเช่นเดิมนะครับ คือมันเกิดดร่าม่าอะไรกันขึ้นอีกนะ ผมก็ตามไม่ทันเราอยากรู้อะไรเราต้องไปดูที่คอมเมนต์นะทุกคนไปดูคอมเมนต์เพื่อนๆกันเขาว่ายังไงกันบ้างไปเลยครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าใดๆคือชาลีทำงานอยู่ มันไม่สมควรเล่นต่อไปทำอะไรก็คิดเยอะๆนะจีน่า และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าโทรตอนแน็กลงไลฟ์แล้วค่ะ และต่อมาก็บอกว่าตอนไหนครับไปดูย้อนหลังไม่มี และคอมเมนต์ของเพื่อนๆต่อมาก็บอกว่าจีน่าเธอพลาดมากบอกเลยทำกับชาลีแบบนี้ และคอมเมนต์ตอบกลับนะทุกคนก็บอกว่าเขาคิดว่าชาลีจะรับโทรศัพท์เขาไง แต่ชาลีเลือกรับสายของภาพวาด ถ้าชาลีรับสายจีน่าทุกอย่างก็จบ คุยงานแค่นั้นแต่มันผิดแผนแค่นั้นเอง คอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าจีน่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อีกคนหนึ่งต่างหาก คอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าจีน่าไม่ได้บอกให้โทรศัพท์เลย น้องหยิบมาโทรเองพูดเองจะห้ามยังไง และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจีน่าไม่น่าไปคบเด็กคนนั้น มีคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะทุกคนเขาก็บอกว่าเห็นด้วย คิดเหมือนกัน คอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าจีน่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์กับทุกคน น้องเขามาปรึกษาจีน่ามีน้ำใจคงรับฟังให้คำปรึกษา และคอมเมนต์ของเพื่อนๆต่อมาก็บอกว่าไลฟ์ขายมาดามฟินงานเพลงก็จะออกแฉ จะโปรโมทเพลงเล่นเอาดราม่ามาให้ชาลีซะงั้น และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อไหมชาลีจะตอบซ้อว่าไม่เป็นไรเลยไม่โกรธสบายมาก และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผม FC ขุยอันแค่เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ และคอมเมนต์ตอบกลับเมื่อสักครู่ก็บอกว่าใจเย็นอย่าเอ่ยชื่อน้องทับมือไว้น้องไม่เกี่ยว และคอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไรครับ รออันอันมาซ่อมบ้าน คอมเมนต์ของเพื่อนต่อมาก็บอกว่าผมดูหลายคนที่เคยไลฟ์กับชาลีมา แต่ไม่เคยเห็นใครไลฟ์กับชาลีแล้วสนุกเป็นธรรมชาติ เท่ากับคุณจีน่าเลยครับ และคอมเมนต์ตอบกลับเมื่อสักครู่บอกว่าบวก100และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าใช่ขนาดโฟกัสเพื่อนกันมา 20 ปี ยังไม่ลงตัวเข้าขากันเท่ากับจีน่าเลย และคอมเมนต์ตอบกลับต่อมา ก็บอกว่าฮาน่าก็ไลฟ์สนุกนะคะ ไม่เบื่อเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องทำโทษด้วยไปไลฟ์กับชาลี10ไลฟ์ถ้าจีน่าไม่ไลฟ์ด้วย ถือว่าเลิกคบชาลี คอมเมนต์ของเพื่อนๆต่อมาก็บอกว่าจริงๆ ไม่เกี่ยวกับซ้อเลยกำลังใจซ้อถ้าชาลีคงพูดว่าไม่เป็นไรแน่นอน ชาลีเขาไม่โกรธซ้อซ้อมาไลฟ์ขายของกับชาลีก็ซื้อเหมือนเดิม รักซ้อรักตัวตนของซ้อจริงๆ สู้ๆครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้จาก FC ลูกเจี๊ยบ และคอมเมนต์ของเพื่อนต่อมาก็บอกว่าเราชอบจีน่านะ เหมือนโดนคนอื่นเอามาเป็นเครื่องมือ แต่อีกคนจะโทรหาชาลีทำไมรู้ว่าต้องมีเรื่องดราม่า อีกสักคอมเมนต์หนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแผลเป็นที่ไม่มีวันหายสู้ๆค่ะทุกคนด้อมกกนรักชาลี คือคอมเมนต์ของเพื่อนๆนี้เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนมี500กว่าคอมเมนต์มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งด่าและไม่ด่าเยอะแยะไปหมดนะทุกคนผมก็เลือกอ่านที่มันพออ่านได้นะทุกคนคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์จาก FC หลายๆฝั่งนะทุกคนที่เขามาเม้นต์กันเป็นคอมเมนต์จริงๆนะทุกคน
จีน่าขอโทษ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มีการขอโทษเจ้าตัวส่วนตัวไปแล้วด้วยค่ะ แล้วก็บอกกับเจ้าตัวไว้ว่าเดี๋ยวจะมาขอโทษผ่านไลฟ์ค่ะ จะพูดว่าไม่เกี่ยวกับจีน่ามันก็ไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่าจีน่าก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย กลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลาย ข้าไม่ได้รับจบคือข้าก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไงนึกออกไหมแล้วอยู่ตรงนั้น มันพลาดไปแล้วไงนึกออกไหม ข้าก็ไม่ได้จะอ่อนแอปกติก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดมา มีการพิมพ์ขอโทษแล้วค่ะแล้วก็บอกชาลีไว้ว่าเดี๋ยวจะมาขอโทษผ่านไลฟ์ ก็เลยมาขอโทษค่ะ คือที่จีน่าไม่ไปไลฟ์ขอก็คือเหมือนพูด กับแน็กไปค่ะก็พิมพ์บอกเขาไปแล้วว่าโอเคแบบขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพิมพ์ทั้งหมดนั่นแหละค่ะแล้วก็ลงท้ายด้วยว่า เกรงใจที่แบบจะต้องไปไลฟ์อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคือมันก็ต้องมีคนคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันก็ต้องมีคนที่ทางรักแล้วก็ทางไม่ชอบใช่ไหมคะแล้วกับเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะผ่านไปทั้งหมด ไม่เกรงใจเขาค่ะเกรงใจเขาแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวสินค้าเขาจะขายไม่ออกเกรงใจลูกค้าเกรงใจแน็กอะไรเงี้ยแบบว่าไม่ แบบขออนุญาตไม่ไลฟ์ ไม่แบบ ขออนุญาตไม่ได้ไปช่วยไลฟ์ขายของแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มองโลกความเป็นจริงข้าไม่ได้เลิกคบ แต่แค่ข้ากลัวว่าข้าจะไป มีผลกระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่น่ารักจริงๆค่ะแล้วก็จีน่าบอกชาลีแล้วว่า มันไม่น่ารักแล้วจีน่าก็เกรงใจกลัวว่าลูกค้าเนี่ยถ้าสมมติมีจีน่าโผล่ไปในไลฟ์เพราะมีการคุยงานกันค่ะแล้วก็ถ้าจีน่าโผล่ไปในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีใครซื้อสินค้าเขาหรือเปล่าค่ะเกรงใจไงอันนี้พูดแบบจริงๆแล้วก็เลยบอกว่าแบบว่าไม่ แบบสามารถยกเลิกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เท่านี้ค่ะที่จะมาบอก มันเกิดเรื่องแล้ว ข้าก็ดูไม่น่ารัก ในสายตาไปแล้ว ไปไลฟ์เดี๋ยวเขาจะไม่มีใครซื้อของเข้าใจปะเอง เอาเป็นว่าฝากไป ถนอมน้ำใจคุณชาด้วยถ้าเขาไลฟ์หรือเขาทำอะไร จริงๆ รู้สึกแย่จริงๆค่ะ ขยันอ่านซะด้วยก็อ่านไว้จะได้เตือนใจตัวเอง มีการขอโทษแน็กแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมาไลฟ์ขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ ประมาณนี้ค่ะ